อยู่ข้างบน
เออเออ
สามร้อยใหม่
ใช่เหรอ
เออเราจะขึ้นไปตกยังไงที่มันหัวตัวเรา
ตายกูได้
มันเล่นปืนห้าร้อยอ่ะ
ถุงมาถุงมา
ห้าร้อย
ถุงมือมาเพื่อนถุงมือมา
แล้วมันเล่นห้าร้อยตัวมัน
ไม่โดน
อยู่ตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมันเล่น
กูเตะออกนะกูเห็นนะใครเก็บถุงมือมา
ตาย
ตาย
ยิงไปยิงไปยิงไป
ตายเก็บ
เฮ้ยมันฟันกูกูแตก
แต่ถ้ามึงจะยืนเป็นแบนบอยขนาดนี้นะ
บอยแบนด์
แบนบอยพร้อมจัดไอ้เหี้ย
เก่าเก่าเลื่อนหลังได้ไหม
อะไรวะเพื่อนเราไหม
ไอ้กูโดนกูโดน
ตาม
ไม่ได้ตายเลยไอ้เหี้ย ตาบอดตกกูหน้าโซน
ตาย
เฮ้ยเซตไรอ่ะแปดเจ็ดเซตไรอ่ะ
พันแตกเว้ยพันแตกเว้ย
มันบอกภายตัวนี้โง่ไอ้เกม
มันออกแล้วตาบอดออกตาบอดออกตาบอดออกแล้วชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งโรยได้นะ
รอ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 มารอ
เล่นได้นะน่ะ
พรุ่งนี้กูเติมแม่ง
เล่นอะไรวะ
เติมเติมประตูดิ
มันออกยังมันออกยัง
ออกแล้วออกแล้วอยู่บันไดแล้วอยู่บันไดแล้ว
เลยทำงานไม่ตังเลยพรุ่งนี้เด็
เอา
ตาบอดตัวนึง
ตายแล้วน่ะ
ไม่เอาแดงก่อนนะ
เจ็บเอ้ากูยิงใครเนี่ยไอ้นนท์เนี่ยเฮ้ยตาบอดไล่ตาบอด
ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
โดดไม่ต้องตามโดดไม่ต้องตามดิ
เอาห้าบังไอ้ห้า
ห้าบังห้าบังห้าห้าห้า
ตาบอดหลังตาบอดหลัง
เอาดิปิดให้ปิดให้
เกมเกมตัวเดียวเกม
สามขอตี
หัวหนึ่งเกม
สามร้อยเจ็บสามร้อยเจ็บเอาดิลงมาดิ
ตาบอดจะแตก โดนสามเม็ดสามเม็ด
ตายแน่
โอ้โหเฮียอะไร
ตาย โดดแล้ว
เฮ้ยได้กลางได้ได้ได้กลางแดง
เฮ้ยมีแดงอยู่มีแดงอยู่เพื่อน
ไปยิงแล้วติดกลาง
มึงนะไอ้สัส
เฮ้ย
ชั้นสองเต็มเลยชั้นสองอ่ะชั้นสองขึ้นไป
เฮ้ยนนท์เอาดินนท์โอ้ไม่โดนเลยว่ะไม่โดนเลยนนท์หาไม่เจอ
แดงมาแล้ว
หัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้กูยิงไม่โดนนนท์ตามดินนท์ชั้นตี
ธนงด้วยจะมืด
เอ้ยไม่ไม่ได้
ยิงไม่โดนนนท์กูหาไม่เจอ
ถามมาได้ได้ไป
ธนงเจ็บมาก
โอเคเอา
ธนงช่วยมืดธนงช่วยมืด ได้หัว
โอ้ไม่ได้ปืน
เล่นก่อนเล่นก่อน
ซาบอดเยอะกินซาบอดเยอะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูตกกูตกเออเล่นอยู่เล่นอยู่อย่าเพิ่ง
เอาดิยันนี่ดิ
แตก
โอ้กูแตกแน่อย่างงี้
เก็บที่อะไรไม่ได้เลยวะ
โอ้รอดยิงไม่โดนนะเด่นถ้ายิงโดนชนะแล้ว
อะไรแตกวะ
แดง
ตายหานานแล้วถ้ากูยิงโดนนะเด่นพูดตรงๆเลย
อันนั้นก็เกินไป
พวกกูแตก
เอ้า
บอกนาแล้วไม่มีใครฟังสักคน
เอาแล้วจะไปโดดตามทำไม
จะตายสวย
ก็เห็นโดดกันมา
ไอ้ตรงกู
เฮ้ยสามสามร้อยบวกกันอยู่ข้างบนอ่ะเห็นปะ
สามร้อยไม่เอาอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ไอ้ตรงกูดิมาเอาตรงกูก่อนดิ
นี่นี่ใช่ไหมตายดิชั้นแรกชั้นแรก สวยสวยเก็บ
ก็สั่งทำมันไม่เท่ไล่แค่เท่อย่างเดียวเหรอ
เด้เด้เด้
เฮ้ยเฮ้ยเรากระสุนกูมืดกูตาย มันยิงจากข้างบนด้วยข้างหลังด้วย
ไปเอาไปเอาเอาแม่งเลยตัดมาแม่งเลย
เออมาขึ้นอีกสองตัวนะ
โอ้กูได้สิบติ๊กกับพรกับพรเฮ้ยดี ไหนไหนไหน
ตายหมดร้านสิตายหมด